วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ พบกับพี่โจโจ้ไมออกชี ที่จะมาแปลงโฉมจากฝรั่งกลายเป็นฝรั่งอีกที
Step, step. Oh, oh, good, good. Or maybe you can hug me all four. Yeah, come on, can I hug all of you? One, two, three.
เฮ้ยมันเนียนจุงเบย มันเกรียนจุงเบย
ในรายการตีเนียน
มันเนียนจุงเบย
วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ ทางช่องไทยรัฐทีวี คิดต่างอย่างเข้าใจ
มันเนียนจุงเบย